มีเงิน 5 บาทก็สามารถซื้อรถได้นะครับ ดู 5 บาท มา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 อย่าไปถ่าย มามามาขายรถนี่ มาขายรถนี่ Swift ปี 2013 GLX ท็อปสุด ทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียนสวย มาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องสวยนะครับ เป็นตัวท็อป คันนี้เป็นตัวท็อปเลย ดูห้องเครื่องสวยกิฟไม่มีอะไร มา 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 มาดูภายใน 5 ประตูนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ท พวงมาลัย multifunction นะครับ ไมล์แค่ เดี๋ยวเฮียกดให้ดู ไมล์แค่ 125,000 นะครับ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมีฟังก์ชัน เป็นตัวท็อปสุดของ Swift อันหลังรถเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ดูได้ทั้ง 4 บานเลย ไม่ต้องห่วงอุบลราชธานี ถ้าเม็ดอาร์คไม่มี ขนส่งอุบลตรวจไม่ผ่าน 1,000%เชื่อได้ ดูภายในนะครับ ด้านหลัง อุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ เนี่ยโช้คยังไม่แกะเลยนะครับ เนี่ยโช้คยังไม่แกะเลย เบาะสามารถปรับได้นะครับ โอเค ใส่ของได้เยอะน็อตหลังไม่ขยับ ดูยังไม่เคยแกะเลยฝาท้าย เดี๋ยวจะหาว่า รถอุบลไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวด้วย ซื้อรถอุบลนี่ การันตี พอขนส่งอุบลตรวจไม่ผ่าน เดี๋ยวค่อยใส่ อาร์คเดิมนะครับ ดูได้เลยซูมเข้าใกล้ๆ ให้ลูกค้าดูนะครับ ราคาขาย 279,000 ไม่ขายนะครับ ให้พิเศษถึงวันที่ 20 นี้ 249,000 จัดไปวัยรุ่น มีล้อแม็กให้ด้วย แม็กสวย ลายซิ่ง ใครสนใจรีบนะครับ รีบนะครับ